สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพามาตัด คะน้าเม็กซิโก ไปกินกับแจ่วบองนะคะ ยอดมันน่าอร่อย เห็นยอดมันงามค่ะเพื่อนๆ เราจะตัดไปต้ม กินกับน้ำพริก กินกับแจ่วบอง ไม่ใช่กินกับน้ำพริก กินกับแจ่วบอง ตอนนี้ต้มไอ้บวบหอม ไว้อยู่ค่ะ ออกมาตัดยอดคะน้าเม็กซิโก ต้นชูรสค่ะเพื่อนๆ ยอดมันงามงาม ถ้าเราไม่ตัด มันก็จะยาวขึ้นไปอีกค่ะ ก็เลยตัดซะเลย ออกยอดงามยั่วดีนะ ตัดซะเลยค่ะ ตัดไปกินกระเจียวบองเลยค่ะ พอดีไม่ได้ตำน้ำพริกปลาทูค่ะ มีแจ่วบองก็กินกระเจียวบองไปก่อน ไปเลยค่ะ ไปลวก ไปต้ม อะไรทุกอย่างนี่แหละ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ได้มาแล้วเราก็มา ต้ม มาเลยค่ะเพื่อนๆ กินข้าวน้ำกัน ต้มในทีแล้วค่ะเพื่อน ลวกก็กลัวมันจะไอ้นั่นไป แข็งไปนะ ต้มซะเลย ตักใส่ตะแกรงแล้ว มาค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะ บ่ได้ว่าท่านได้กินข้าวเช้า มา มา กินน้ำกัน บ่มีผัก เอาผักข้างๆบ้านล่ะ มากินมื้อนี้ เคยลวก กินบ่คะ มันก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ มันหวาน ก้านมันนี่หวานหวาน ก้านมันแซ่บ บ่ขมเด้ หวานหวาน จัดใส่จานเลยค่ะเพื่อน บวบหอมก็ต้มเลยกันไปค่ะไปเก็บผัก สุกเลยค่ะ <laughs> บ่เขียวค่ะ <laughs> เขียวแก่ไปเลย บวบหอมข่อย เห็นบ่เพื่อนบวบหอมข่อย <laughs> แก่ไปเลย ข้าไปเก็บผักเพิ่น ข้าไปเก็บผักคะน้าเม็กซิโกเพิ่นค่ะ กลับมาอันนี้สุกแล้ว มาค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวนำกัน มาเลยค่ะ มีล่ะ ไข่เป็ดต้ม มะเงาะของหวานเลยนี่ ของหวาน ของหวาน มีของหวานพร้อมค่ะเพื่อนๆ ข้าวกล้องนะคะ ไข่เป็ดต้ม แจ่วบองค่ะเพื่อน นี่บวบหอม คะน้าเม็กซิโก พร้อมค่ะเพื่อนๆ มาเลยค่ะเด้อ กินข้าวเช้านำกันค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่มารับชมคลิป ขอบคุณหลายๆค่ะ ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ขอให้รวยๆทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บุญรักษากันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินข้าวนำกัน อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ